ครับ สวัสดีครับพี่น้องมิตรสหายสายเขียวหัวใจเดียวกันทุกท่านนะครับวันนี้ผมช่องวสันต์ดาวเทียมกับรายการคนกับป่า ได้อยู่ที่ นาของตัวเองนะครับเป็นเป็นนาป่าเอ่อเขาเรียกว่าคณะทองคำน้องคุโลงครับเป็นสวนแห่ง แหล่งที่สี่นะครับที่ผมทำขึ้น วันนี้จะมาคุยในเรื่องของหน่อไม้นะครับหรือ พันไม้ไผ่นะครับที่หลายคนที่ผมเคยไปเยี่ยมชมสวน เข้าใจผิดนะครับ ก็คือทางกรมป่าไม้หรือทางศูนย์เพาะชำได้แจกกล้าไม้มาก็คือเป็นกอไผ่เป็นต้นไผ่นะครับ ไผ่ชนิดนี้นะครับบางคนไม่รู้เรื่องการรู้เรื่องพันธุ์ไผ่เขาเคยว่า เขาว่าเป็นไผ่ซางนวลเอ้ย เป็นไผ่ซางหม่นนะครับเขาบอกว่าเป็นไผ่ซางหม่นแต่ไม่ใช่นะครับหลายๆคนเข้าใจผิดนะครับ นี่เป็นไผ่ เขาเรียกว่าไผ่เพาะเม็ดนะครับเพาะเมล็ดมาเป็นไผ่ซางป่า ก็ในตระกูลซางครับไม้แข็งเหมือนกันนะครับหน่อก็ออกคล้ายๆกันนิดหนึ่งแต่ไม่มีแป้งนะครับ นี่ครับไผ่ซางป่า ดอกลำแบบนี้เหลืองๆนะครับ ก็ใบเล็กๆเหมือนกันใบเล็กเหมือนกับไผ่บ้านเราใบไผ่ภาคอีสานจะใบเล็ก นี่เป็นไผ่ซางป่านะครับเพราะว่า คนเข้าใจผิดว่าเป็นไผ่ซางหม่น ถ้าไผ่ซางป่านี่จะไม่มีน้ำเหมือนกับไผ่ซางหม่นนะครับคือน้ำไม่มีแขนงก็จะเยอะหน่อยนิดหนึ่งเยอะกว่าไผ่ซาง ซางหม่นนะครับ แต่นี้ผมไม่ได้ตัดแต่งกิ่งเยอะนะครับตัดเมื่อปีกายก็ตัดเล็กๆน้อยๆมันก็เลยออกหน่อแค่นี้ เพิ่งได้ปีกว่าๆนะครับตัวนี้คือไม่ได้ดูแลเลยคือถากหญ้าถม เกี่ยวหญ้าถมอย่างเดียวไม่เคยใส่ปุ๋ยใส่อะไรนะครับปล่อยตามเลยตามเลย เลยได้หน่อแค่นี้ปีนี้ผมจะมาตัดกิ่งพวกเหลืองๆนี่ออก เพราะว่าถ้าไม่ตัดออกต้นหน่อใหม่จะเล็กนะครับเล็กเหมือนเดิม มันจะไม่ใหญ่นะครับไม่โตอันนี้ก็คือ หน่อเมื่อ เมื่อปีกายอันนี้หน่อแรกนะครับเป็นหน่อแรก ของลำต้นที่มากับถุงนะครับ ก็มันจะโผล่มาแค่นี้ครับคืบหนึ่งกว่าก็ยังยังดีที่มันไม่โผล่ให้เห็นนะครับ นี่เป็นไผ่ ซางป่านะครับดูไว้นะครับจะเป็นลำต้นแบบนี้ นี่ครับ ใบจะเล็กนะครับใบเล็ก ไม่เหมือนไผ่ซางหม่นครับซางหม่นใบจะใหญ่ ทีนี้เราเปรียบเทียบกันนะครับมาดูไผ่ซางหม่นคือผมปลูกติดติดกันนะครับห่างกันประมาณ สามเมตรนะครับ ตัวนี้เป็นไผ่ซางหม่นครับนี่ครับไผ่ซางหม่น ดูหน่อดูลำต้นจะไม่เหมือนกันเลยนะครับนี่ครับหน่อ หน่อจะใหญ่แล้วก็อันนี้คือลำต้นลำต้นแรกนะครับต้นแรก เอ้ยไม่ใช่ต้นแรกผมตัดไปแล้วลำที่สอง นี่ลำลำปีนี้นะครับตัวนี้ตัวนี้ปีนี้ คู่นี้ปีนี้อันนี้ลำปีปีปีกาย นี่ปีนี้อันนี้อันนี้เดือนนี้เลยนะครับ ก็ลำมันจะต่างกัน นี่ครับมันจะมีแป้ง และตรงกว่า ข้อของไผ่ซางหม่นมันจะงองงหงิกแล้วข้อถี่ตรงตรงเริ่มต้นแรกนะครับเริ่มต้นคือลำต้นข้อจะถี่ เป็นบางลำนะครับบางต้น หน่อจะใหญ่แล้วก็หน่อจะเป็นสีแป้งออกขาวๆนะครับนวลๆก็เรียกไผ่ซางหม่น เมื่อกี้เนี่ยเป็นไผ่ซางป่านะครับอันนี้ไผ่ซางหม่นใบใหญ่ๆกว่านะครับ นี่ครับ ใบจะใหญ่กว่าลำต้นอย่างสูงใหญ่กว่าโตเร็วกว่าไผ่ซางป่านะครับ ก็ให้พี่น้องเข้าใจนะครับบางคนไม่เข้าใจว่าไผ่ซางป่ากับไผ่ซางนวลตัวเดียวกัน บางคนเข้าใจว่าป่าไม้ให้มาหรือกลุ่มศูนย์เพาะชำให้มาก็คือซาง ซางหม่นไม่ใช่นะครับมันเป็นซางป่าถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ เข้าใจตรงกันหรือใครมีอะไรคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ มีความรู้เรื่องไผ่นี่ครับนี่คือใบไผ่ ซางหม่น จะเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้มาดูใบไผ่ซางป่า นี่ครับจะแตกต่างกันมากเลยนะครับ ซางป่าจะ ใบเล็ก ซางนวลจะใบใหญ่กว่านะครับ แต่ตระกูลซางเหมือนกันครับก็ไม่ผิดเพี้ยนอะไรกันมากก็คือใช้ลำกินหน่อได้เหมือนกัน ครับก็คงจะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับระหว่างระหว่างไผ่ซางป่ากับไผ่ซาง ซางหม่นนะครับนี่คือซางหม่น ปลูกพร้อมกันนะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นกิ่งตอนไผ่ซางหม่นเป็นกิ่งตอนมา แต่ตัวนี้นี่ไผ่ซางป่านี่จะเป็นเพาะเมล็ดมา ก็ปลูกวันเดียวกัน ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับ